สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะเข้าหมายยิงปลานะครับ เป็นสระที่ผมยิงเมื่อวันก่อนนี้นะครับ แต่วันนี้เปลี่ยนมุมนะครับ วันก่อนนู้นผมยิงอยู่ต้นยูคาต้นนู้นนะครับ ส่วนวันนี้มาตรงข้ามกันนะครับ จะมาผูกเปลนะครับ ขึ้นกับต้นนี้นะครับ ต้นว่าเล็กๆนะครับ ตรงข้ามกัน จะมารอดูเหลี่ยมปลาเหลี่ยมแถวนี้นะครับ โซนนี้ ฝั่งนู้นมันลึกนะ สระเนี่ยครึ่งหนึ่งไปฝั่งนี้จะลึกนะครับ ครึ่งหนึ่งมาทางนี้จะตื้นนะครับ เห็นไหมป่าบัวถึงขึ้นขอบฝั่งของฝั่งระหว่างฝั่งตื้นกับลึกนะครับ ปลาน่าจะอยู่ระหว่าง แต่ก็ไม่แน่นะระหว่างลึกกับตื้นนะครับ จะอยู่ระยะนี้มากกว่านะครับ ก็เลยมาลองดูครับ โอเคครับ ขออนุญาตขึ้นต้นไม้ก่อน แต่จะไม่ได้ถ่าย เรียลไทม์ถ่ายตลอดนะครับ อาจจะถ่ายแค่ จังหวะที่ยิงแล้วนะครับเรามาลุ้นปลากันนะครับ เพราะตอนนี้คือไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการ ถ่ายทำมาเลยนะครับ โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ไม่มีขาตั้งไม่มีอะไรที่จะ มา ถ่ายให้เห็นตอนปลาลอยนะครับ หรือว่าช็อตยิงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาชมกันแล้วกันนะครับ ว่าหมายนี้จะมีไซส์สวยๆไหม มีให้ชมกันอีกไหมนะครับ เมื่อวานเอาไปแล้วนะครับ ไซส์สวยตัวหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวขึ้นต้นไม้กันครับ มารอลุ้นกัน นะกับอุปกรณ์ ปืนยกยิงนะครับ สั้นๆนะครับ สะดวกในการพกพานะฮะ สะดวกในการยิงด้วย ยกยิงได้เร็วนะครับ ถ้าพันท้าย จะติดพันท้ายยกยากนะฮะ อาศัยว่าถ้าแบบนี้ปลาขึ้นแล้วลงเร็วนะครับ มีโอกาสได้ยิงสูงนะครับ โอเคครับ ขึ้นต้นไม้กันนะ ยิงไปแล้วครับหนึ่งฮะ ตัวไม่ใหญ่มากครับตัวนี้ เดี๋ยวเก็บปืนกัน นะครับ เนี่ยยังอยู่นะปลา โอ้ยปลาวิ่งครับ นู่นฮะ เดี๋ยว นี่ทำไมพาเข้าป่าอย่างนั้น นะ นู่นครับ พาเข้าป่า ออกมา อุ้ยพามุดป่า ใส่จะได้ลงแล้วนะครับ ที่อยู่กลางน้ำอยู่ฮะแต่ว่ามัวแต่ จับกล้องขึ้นมาถ่ายนะก็เลยพาวิ่งเข้าขอบข้างครับ พันหญ้าแล้วครับ โอเคฮะต้องลงแล้วครับผมเดี๋ยวลงไปปลดปลากันครับ ใช้ไม่ใหญ่มากครับ ตัวพอยิงนี่แหละ โอเคครับลงก่อน มันขึ้นนานนะแช่อยู่นานก็เลย ยิงซะเลย <laughs> ว่าจะรอตัวใหญ่แต่ตัวนี้ก็พอยิงอยู่ โอเคครับลงก่อนครับผม นี่ครับเอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ฮะ ตัวสวยอยู่นะ ตัวนี้ก็ประมาณสัก 4-5 ขีดได้นะครับ นี่ครับ ยิงเข้า ใกล้ๆตานะครับ กะโหลกแข็งนะทะลุ มาอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้นะครับ นี่ฮะ ขึ้นอยู่ใต้บัวนะแต่ขึ้นนานนะแช่อยู่นานผมก็เลยยิงนะฮะ โอเคตัวสวยอยู่ครับ1แต้มแล้วครับผม เราดูแต้มต่อไปครับ ไซส์นี้เยอะอยู่นะ ไม้นี้แต่ว่าจะมีตัวใหญ่อยู่กว่านี้อยู่นะฮะ โอเคครับผมเก็บปลากันครับ ขึ้นนั่งต่อครับผม ยิงไปอีกแล้วครับผม <coughs> น่าจะไซส์เท่าๆกันกับตัวแรกนะครับ โอ้เดี๋ยวโอ้โห หลุดออกมายัง ติดบัวอยู่ครับ นั่นฮะ เห็นตัวแล้วครับขาวๆ ตัวเท่าๆกันกับตัวเมื่อกี้ฮะ ติดบัวครับตอนนี้ โอ้หลุดมาแล้วครับ หลุดมาแล้วหลุดมาแล้วเข้าป่าโอ้ยวางโทรศัพท์ครับ จะมุดป่าสาวก่อนครับ โอ้ สูสีกับตัวเมื่อกี้ฮะ โอเคนู่นไม่รู้จะมองเห็นไหม ดึงไม่ได้ฮะดึงไม่ขึ้นครับ ติดหญ้าอยู่ครับ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวรอดูครับ แต้มสวยอยู่นะครับตัวนี้ อย่าหลุดนะ โอ้มันจะโตกว่าตัวเมื่อกี้อยู่นะครับ นี่ฮะมาแล้ว ครับผม นี่ครับ นะครับ นี่ฮะ แต้มที่2มาแล้วครับผม ตัวสวยกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะฮะ ยิงเข้าโดนตรงแก้มไปแล้วครับ เนี่ยตรงแก้มทะลุมาฝั่ง ครีบฝั่งนี้ครับ โอ้รอนานอยู่นะครับ แต่ก็สมกับการรอคอยอยู่ตัวสวยครับ โอเคฮะผม เดี๋ยวเก็บปลากันครับ แต้มสวยแล้วเดี๋ยวเฝ้าต่อครับผม มาครับ ขึ้นมาเฝ้าต่อครับผม เกี่ยวปลาไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ ยังไม่ย้ายจุดนะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ วันนี้เหนี่ยวไป2ทีก็2แต้มแล้วนะครับ ถือว่า 100% อยู่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นหาตัวงามๆตัวโตๆนะฮะ นี่ครับ เมื่อกี้มันชอบขึ้นตรงนี้แหละ ป่าบัวตรงนี้แหละครับ รอดูฮะ รอดู ว่า เจอตัวสวย ไหมครับ ก็ขยับไซส์ขึ้นนะครับ จากแต้มแรกมาแต้มที่2นี่ขยับไซส์ขึ้นมานะ หวังว่าแต้มที่3จะขยับไซส์ขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมครับ ตอนนี้มันไม่มีจุดวางกล้องนะ นั่งอยู่บนเปลนะครับ ผูกเปลนะครับ เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการ ตั้งกล้องมาเลยครับ ก็ยิงแล้วนะครับ ถึงจะได้จับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะ กับอุปกรณ์เซตนี้แหละครับผม นี่ฮะ ปืนยกยิงนะ ระยะชักสั้นมากนะครับนี่ ประมาณสัก เท่าไหร่เนี่ย 60 ได้มั้งครับ ระยะชัก สั้นนะครับ หวังผลจริงๆก็ระยะ 10 ไม่เกิน 15 เมตรนะครับ ผมจะไม่ยิงไกลกว่านั้นนะครับ ถ้าขึ้นไกลกว่านั้นก็ ไม่เสี่ยงยิงครับ ปลามันตื่นเฉยๆครับ ยิงในระยะนี้นะ ระยะนี้ก็นู่นครับ ปลายขอบบัวฝั่งนู้นก็ยิงได้นะนี่ โอเคครับ ลุ้นต่อครับ ย้ายไม้มามุมเดิมเมื่อวานนี้นะครับ ที่ยิงตัวใหญ่ไปนะ ก็ยังไม่เจอตัวพอยิงนะ เจอแต่ตัวเล็กๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ยิงสักทีนะครับผม ก็ จะได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาแล้วผมต้อง เดินทาง กลับห้วยราชนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจในการตากข้าวนะฮะเรียบร้อย เก็บข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็ เนี่ยนะฮะมีเวลามานั่งอยู่สัก ประมาณ2ชั่วโมงอยู่ครับ ก็ได้ไป2แต้มแล้วครับ ถือว่าได้มีผลงานอยู่นะครับ เหนี่ยวไป2ทีก็2แต้มนะฮะ สำหรับตอนนี้ก็ ไม่เจอตัวพอยิงแล้วนะครับ จะได้เวลาแล้วนะครับ ลงจากต้นไม้นะครับ เดินทางกลับห้วยราชนะครับ โอเคครับผม หมายวันนี้นะครับ อยู่บนต้นไม้ผูกเปลนอน รอยิงนะครับ ไม่เจอตัวพอยิงแล้วครับผมเดี๋ยวได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ โอเคฮะก็มีแต้มมีผลงานให้ชมกันอยู่ครับ2แต้มนะสวยๆอยู่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับรอชมครับว่าจะออกหมายที่ไหนนะ น่าจะเป็นที่ห้วยราชแล้วนะครับผมที่นี่ จะเป็นหมายธรรมชาติหมายคลองแล้วนะครับวันนี้มาเล่น หมายสระนะครับ <laughs> สระ ส่วนตัว ครับผม โอเคครับลากันไปบนต้นไม้นี่แหละครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ